สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลเสียนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยถึงดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนี่นะครับ ซึ่งดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเรื่องแรกใน ด้านแรกนะครับในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าการเงินนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเมื่อมีปัญหาด้านการเงินติดขัดนะครับก็มีคนคอยช่วยเหลือทำให้การเงินของท่านนี่นะครับ ราบรื่นทำให้การเงินของท่าน นะครับผ่านไปได้ด้วยดีสามารถประคับประคองไปได้นะครับ ก็คือทรัพย์สินเงินทองนะครับการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ก็มีหลักมีฐานที่มั่นคงทำสิ่งใดก็ รู้สึกว่าจะสำเร็จลุล่วงตามสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับ และคนที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับ นอกจาก คนอื่นจะช่วยเหลือท่านแล้วนะครับท่านก็มักจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับในเรื่องของการเงินนะมักช่วยเหลือคนอื่นนะครับในเรื่องของการเงินอยู่เสมอเนี่ยนะครับเป็นประเภทนักสังคมสงเคราะห์นี่นะครับ คือเห็นคนยากไร้เห็นคนที่อ่อนแอกว่าไม่ได้มัก หรือชอบนะครับช่วยเหลือชอบบริจาคให้เขาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับท่านนี่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็มักจะชอบสะสมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานดานพาหนะอะไรต่างๆนี่นะครับ คือ อันนี้ก็นะครับ จะช่วยนะครับในเรื่องของการเงินของท่านนะครับการสะสมในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับถ้าท่าน นะครับติดขัดอะไรมันก็สามารถที่จะเอาไปหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มีโอกาสที่คนที่เกิดวันศุกร์นะครับท่านจะได้รับเงินนะจากคนที่มีชื่อเสียงจากคนที่มีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรีท่านจะได้รับเงินจากเขานะครับ ได้ รับเงินจากการเป็นครูบาอาจารย์จากการสอนนะครับจากการติดต่อต่างประเทศอันนี้จะให้ผลดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยสนับสนุนในเรื่องของการเงินเนี่ยครับ จะหยิบจะจับอะไรในเรื่องของการเงินก็เป็นเงินเป็นทองนะคนที่เกิดวันศุกร์นะ เป็นประเภทหยิบจับอะไรขึ้นมาก็ซื้อง่ายขายคล่องนี่นะครับทำมาค้าขายก็เรียกว่าดวงเฮงพอสมควรเนี่ยนะครับเจริญรุ่งเรืองนะ มี สำหรับในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภแบบฟุกๆนะครับคือท่านไม่รู้ตัวว่ามันจะได้มาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้นะครับแบบที่ท่านไม่รู้ตัวรู้ตนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโชคลาภที่เข้ามาก็เตรียมตัวก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินนะของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ถือว่าดีพอสมควรเนี่ยนะครับต่อมาด้านที่2นะครับดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ก็บอกได้ว่าการเงินก็มาดี การงานก็ดีตามไปด้วยนะครับพอการงานดีการเงินก็ดีถือว่ามันควบคู่กันไปเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์การงานก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคนที่ เขียน นะครับขอให้มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงงานได้ไปทำงานในถิ่นภูมิลำเนาย้ายกลับบ้านย้ายกลับภูมิลำเนาก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะถ้าคนที่เกิดวันศุกร์นะในเดือนกุมภาพันธ์ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับการพิจารณาให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน กลับไปอยู่ในภูมิลำเนากลับไปอยู่ใน หน่วยงานที่ท่านเขียนขอร้องขอไปนะครับมีโอกาสมีเกณฑ์สูงนะที่ท่านจะได้รับการพิจารณาได้รับย้ายนะครับ แล้วก็การงานนะครับ หน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับความรับผิดชอบก็จะมีสูงขึ้นนะคนที่เกิดวันศุกร์นะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบท่านจะได้รับ ถูกให้รับมอบหมายนะครับงานที่มีความสำคัญงานที่ นะครับ มันสูงขึ้นโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับ ที่มันใหญ่ขึ้นท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำนะครับการริเริ่ม นะครับการทำโปรเจกต์โครงการธุรกิจต่างๆนะครับก็มีโอกาส นะครับมีเกณฑ์สูงที่ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับคนที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขายซื้อมาขายไป นะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะครับที่ในเดือนนี้นะ จะดีขึ้นมากกว่าเดือนที่ผ่านมาลูกค้าก็จะเพิ่มขึ้นยอดขายก็จะเพิ่มขึ้นนี่นะครับอันนี้คือดวง นะครับในเรื่องของการงาน สำหรับคนที่ประกอบอาชีพทำมาค้าขายสำหรับคนที่ตกงานว่างงาน นะครับตกงานว่างวัน ว่างงานยังไม่มีงานทำนี่นะครับ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคอยให้ความช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนนะครับในเรื่องของการงาน ทำให้ท่าน นะครับมีงานทำมีคนแนะนำมีคนส่งเสริมในเรื่องของการงานทำให้ท่านได้งานนะครับขอแค่ไม่เลือกงานแน่ ไม่เลือกงานนะครับงานก็จะเข้ามานะครับเพราะว่างานก็หายากพอสมควรนะครับในช่วงโรคระบาด นะครับแบบนี้ก็ขอให้มีงานอะไรก็ทำไปก่อนก็แล้วกันนะครับมันจะได้ประคับประคองในเรื่องของการเงินของท่านไปได้ในประคับประคองในชีวิต ครอบครัวชีวิตคู่ของท่านนะครับไปด้วยอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนด้านสุดท้ายในเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงแห่งวาเลนไทน์การเงินมาดีการงานมาดีความรักก็ดีด้วยนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะความรักก็มาดีด้วย สำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจได้พบได้เจอคนที่ใช่ ในช่วงวันวาเลนไทน์มีโอกาสที่จะได้สละโสดในช่วงเดือนแห่งความรักในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเริ่มต้นความรัก นะครับในเดือนที่มงคลในเดือนที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นแห่งความรักเนี่ยนะครับ มันก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆนะครับที่จะตามมาการเปิดอกเปิดใจนะครับเรียนรู้ นะครับพบรักครั้งใหม่นี่นะครับ มันจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่คนโสดได้พูดได้คุยได้สานสัมพันธ์กันแล้วมีโอกาสได้ตกลงปรงใจนะครับใช้ชีวิตร่วมกันแต่ ยังไม่ได้แต่งงานหรอกนะครับ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อันนี้คือสำหรับคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะครับ คู่ครองคนรักก็เอาอกเอาใจ นะครับในช่วงวันแห่งความรักนะครับเอาอกเอาใจ มีข้าวของเครื่องใช้มีเซอร์ไพรส์กันนะครับ มีเซอร์ไพรส์กันนะในเรื่องของความรักนะ มีซื้อของอะไรมาให้นะในช่วงวันวาเลนไทน์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรัก อยู่ร่วมกันแล้ว นะครับมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นเพราะ นะครับต่างคนต่างมีความโรแมนติกนะครับเพราะว่าคนที่ เกิดวันศุกร์นี้นะครับเป็นคนที่ ในเรื่องของรักๆใคร่ๆมักจะมีความโรแมนติกอยู่เสมอนี่นะครับอันนี้คือดวงนะครับในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็จะประมาณนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือดวงชะตาการเงินการงานความรักโดยทั่วไปนะครับของคนที่เกิดวันศุกร์ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ที่รับชมรับฟังจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นการเงินการงานขอให้เฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ